เคยได้ยินเรื่องห้องสมุดร้างที่อยู่ท้ายเมืองไหม เขาว่ากันว่าเมื่อก่อนเคยเป็นห้องสมุดใหญ่โต มีหนังสือเยอะแยะ แต่พอเกิดไฟไหม้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เหลือแค่ซากปรักหักพังกับเรื่องเล่าแปลกๆ มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อเรื่องผี ตัดสินใจเข้าไปสำรวจกันตอนกลางคืน พวกเขาเดินลึกเข้าไปในซากอาคาร ผ่านกองหนังสือที่ไหม้เกรียม จู่ๆ หนึ่งในนั้นก็หยุดชะงัก ได้ยินเสียงอะไรไหม เขากระซิบ ที่พื้นห้องมีเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ดังเอี๊ยดอ๊าด เพื่อนคนหนึ่งหัวเราะ คงเป็นหนูมั้ง แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ จนทุกคนเริ่มรู้สึกไม่ดี ทันใดนั้น เงาตะคุ่มๆ ก็ปรากฏขึ้นที่มุมห้อง ใครน่ะ พวกเขาถาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เงาค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆ มันคือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวปกคลุมใบหน้า เธอเดินโซเซเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง ช่วยฉัน เธอพูดเสียงแผ่วเบา ทุกคนตกใจจนตัวแข็งทื่อ ร่างนั้นค่อยๆ จางหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบ ความหวาดกลัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องสมุดร้างอีกเลย ว่ากันว่าวิญญาณของบรรณารักษ์สาวยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น คอยปกป้องหนังสือที่เธอรัก